หอมนะคะมันคนละเรื่องกันเลยนะ หึ มันคนละเรื่องกันแพรรี่คิดยังไงกับหมอที่ทายแม่นอ๋อไปดูในโพสต์เลยค่ะ ไปดูในโพสต์เลยแล้วก็จะตาสว่าง ไปดูในโพสต์ที่ดิฉันโพสต์เลยค่ะแล้วคุณพี่จะตาสว่างเลยไม่ได้แม่นอะไรเลยค่ะไม่ได้แม่นเลยค่ะ นะถ้าดิฉันจะบอกว่าถ้าถ้าหมอดูแม่นก็คือ เอ่อนักธรณีวิทยาโคตรแม่นกว่าเยอะเลย แล้วมีข้อมูลมีสถิติที่เชื่อถือได้ด้วย เออไม่ต้องมาบอกแล้วเขาไม่บอกด้วยว่าจังหวัดกอเขาระบุชื่อจังหวัดไปเลย เขาระบุชื่อจังหวัดเลยกระบี่เขาระบุเลย อยู่ที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะรอยเลื่อนน่ะ เขาระบุเลยแล้วรอยเลื่อนชื่ออะไรเขามีชื่อรอยเลื่อนบอกด้วยรอยเลื่อนในประเทศไทยมีทั้งหมดประมาณสิบหกรอยเลื่อน มีทั้งหมดสิบหกรอยเลื่อนค่ะแล้วเขาบอกเลยเขาไม่ได้เขาไม่ต้องมาบอกมาแอ๊บแอไม่ต้องแอ๊บแอมาบอกจังหวัดกจังหวัดขอเขาบอกหมดสุราษฎร์ธานีกระบี่ มันจะมีรอยเลื่อนหนึ่งที่มีสองจังหวัดที่อยู่ในระหว่าง แผ่นรอยเลื่อนน่ะที่มีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหว นะกาญน่ะหนักสุด กาญเนี่ยอยู่อยู่รอยต่อสองรอยเลื่อนเลยมีกาญมีกำแพงเพชรมีกระบี่ กอไก่มีตั้งสามจังหวัดโน่นมึงจะมาตื่นเต้นอะไร โอ้ย เหนื่อย ขวัญใจคอลเซ็นเตอร์เบื่อเหลือเกิน กูเบื่อกับอีพวกขวัญใจคอลเซ็นเตอร์เหลือเกิน เหนื่อยขี้เกียจพูดแล้วแต่อธิบายไปแล้วไปดูสิ ไปดูสิที่โพสต์ให้ดูอะมีทั้งหมดสิบหก สิบหกรอยเลื่อนค่ะในประเทศไทยมีจังหวัดอะไรบ้างเชียงรายเยอะสุดเลย อืม สิบหกสิบหก มีสิบหกมีสิบหกไปดูเลย เดี๋ยวมันก็เกิดอีกมันเกิดได้เรื่อยๆเลยไอ้แผ่นดินไหวเนี่ยมึงไม่ต้องไปตื่นเต้นหรอกแล้วมันก็ไหวแค่กี่กี่ลิตรเองแค่ สามจุดห้า หรือเท่าไหร่เองมันไม่ได้มีผลหาเหวอะไรเลย เออถ้าน้ำจะท่วมกระบี่ก่อนมึงค่อยตื่นเต้น มันไหวใน แผ่นดินมันไหวในระดับที่มันไม่ได้มีมีมีผลอะไรต่อความเสียหายต่ออะไรมึงจะไปตื่นเต้นทำไม โอ้ยคุยกับพวกมึงกูไม่คุยกับพวกมึงละชีวิตพวกมึงมันได้กันแค่นั้นแหละ ในขณะที่พวกมึงมัวแต่ฟังหมอดูกูขายทุเรียนได้สองสามแสนละวันหนึ่งอะ เพราะพวกมึงมันอยู่แต่กับเรื่องเพ้อเจ้อไงมึงเอาเรื่องที่มึงจะไปเพ้อเจ้ออะ มึงอย่าเอาเรื่องที่มึงจะไปเพ้อเจ้อไปทำมาหากินเถอะมันไม่ได้ช่วยอะไรไปทำมาหากินเถอะค่ะ จริงอย่ามานั่งว่า หมอดูทายแม่นไม่แม่นไปทำมาหากินเถอะค่ะอันนั้นน่ะได้ได้อะไรที่เป็นรูปธรรมด้วยได้เงินได้ทองค่ะ ไปทำมาหากินเถอะค่ะ นะคะ มีประโยชน์กว่าเยอะ อย่าไม่ต้องไปอยากรู้อนาคตเอาปัจจุบันให้มันรอดก่อนปัจจุบันจะไม่รอดอนาคต อนาคตก็มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะแผ่นดินไหวไม่แผ่นดินไหวถ้ามึงไม่ทำมาหากินมึงก็เหมือนเดิมชีวิตก็เท่าเดิม ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
เออไป คุณแม่การันตีแล้วใช่ค่ะอะไรกัน
ดอกไม้
ฮะเอาถุงอะไรมาอีก
เป็นดอกไม้มาโรยโรย
นั่นน่ะซื้อมาอีกแล้วคุณแม่ซื้อดอกไม้มาอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวโรย
ไม่ใช่ศาลาวัดบ้าน หล่อนอย่ามาเรียกบ้านฉันว่าศาลาวัดนะ
อะไรอะที่ปากหน่อยสิ
หล่อนอย่ามาเรียกบ้านฉันว่าศาลาวัดนะคนละเวอร์ชั่นค่ะเดี๋ยวหล่อนเห็นมันขึ้นหลังคาก่อน หลังคาอลังการมากมันไม่กระเบื้องไม่ใช่กระเบื้องแดง ไม่ใช่กระเบื้องแดงค่ะใช่ไหมหลังคาวัดจะมาศาลาวัดอะไร
ไม่เห็นมันใหญ่หรือเปล่าเธอ
บ้า บ้านอันนี้คือบ้าน บ้านบ้านมันคือบ้าน มันไม่ใช่บ้านธรรมดามันบ้าน รอเสร็จก่อนค่ะนี่ช่างยังไม่มานี่เดี๋ยวหลังสงกรานต์ช่างก็มาแล้วช่างก็จะต่อคานชั้นสองแล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วสิบห้า แล้วสิบเจ็ดสิบแปดช่างก็มาแล้ว
สิบเจ็ดสิบแปดใช่ไหม
เออไม่รู้ก่อนนะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนะเธอ
โอ้ฝนตกอีกแล้ว
ฝนมาแล้ว
เออเย็นมาฝนตกเย็นมาฝนตกเดี๋ยวก็ดีต้นไม้ชุ่มชื้นดี เย็นมาฝนตก นี่เขาบอกไอ้ต้นนี้มันจะหอมตอนเช้ากับตอนเย็น
อ๋อเราก็ไม่รู้มันนะเวลามาอีกแล้วเดี๋ยวโรยดอกไม้ก่อนเอามาสองปีแล้วไม่ได้โรย ขอโรยก่อนนะทุกคน ฝนมาอีกแล้ว
เดี๋ยวให้เอารถมารับดีกว่า กระบะเราอยู่ไหนวะ
มาแล้วคนมา
แม่มาปุ๊บฝนตกเลยอ่ะเมื่อกี้ยัง เมื่อกี้ยังไม่ตกเลยอ่ะ
โอ้ยจะเริ่มสวย
เดี๋ยวให้เอากระบะมารับก่อน ฝนตกแล้วทุกคนต้องกลับแล้วเดี๋ยวป่วย ไหนวะโทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ไหนวะเมื่อกี้พ่อเอาให้อยู่ตรงไหนวะ ฉันเอาโทรศัพท์อีกเครื่องวางไว้ไหนวะทุกคน กรุงเทพตกหนักเหรอคะอันนี้กำลังลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้เขาเอาวันนี้มา เดี๋ยวให้เอารถมารับก่อน เดี๋ยวให้ลูกน้องเอากระบะมารับหน่อย เอากระบะมารับหน่อยค่ะฝนตก <laughs> ดีนะมีที่หลบภัย มีที่หลบภัย มีที่หลบภัยค่ะ เหรอทุกคนอันนี้เพิ่งเนี่ยมันตกอันนี้ก็ตกทั้งวันแต่ตกตกหยุดหยุด จันทบุรีค่ะจันทบุรี จันทบุรีค่ะ จันทบุรีค่ะ แม่เขาเอาดอกไม้ไปโรยอยู่เขามีร่มมาค่ะ แม่เขามีร่มมา เออฝนตกอีกแล้ว เจ๊ไปทำสวนไม่ใช่สวนทุเรียนค่ะบ้านบ้าน แต่เป็นบ้านสวน บ้านหลังนี้จะใช้ชื่อว่าบ้านสวนเดี๋ยวต่อไปถ้าทำเสร็จจะติดตรงหน้าตรงหน้าประตูบ้านว่าบ้านสวนแพรรี่จะทำให้เป็น feel บ้านสวนเลยค่ะจะปลูกต้นไม้ จะปลูกต้นไม้ให้เยอะเลย ทำเป็นบ้านสวนค่ะสามไร่นิดๆค่ะ ทำเป็นบ้านสวนตอนนี้ยังอยู่ในขั้นของ ของการที่ กำลัง ตอนนี้อยู่ในช่วงของการที่กำลังอันนี้อยู่ค่ะทุกคน หาดใหญ่ก็ตกค่ะ เนี่ยตกแล้วปล่อยแต่ดีค่ะให้มันตกไปเลยอีกสองสามวันตกไปเหอะ ตกไปเลยค่ะต้นไม้ดิฉันจะได้ฟื้น ดิฉันจะได้ฟื้นต้นไม้ดิฉันจะได้ฟื้นดิฉันอยากให้ต้นไม้มันงามๆให้มันทน ฝนตกชุ่มชุ่นอย่างเงี้ยมันทนแต่ถ้าแดดจัดๆมันจะตายมันยังไม่แข็งแรงเพราะว่าเพิ่งเอามาลงไงเดี๋ยวมันจะตายซะเสียดาย กว้างน่าอยู่มากขอบคุณค่ะ บ้านเสร็จจัด meeting แฟนคลับเนอะอู้ทุกคนดิฉันไม่ชอบ ดิฉันไม่ชอบเยอะคนเยอะเรื่องถ้าใครแต่ถ้าใครจะมามาได้ยินดีต้อนรับ แต่ถ้าใครจะมามาได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครจะมามาได้เลยยินดีต้อนรับเพราะเดี๋ยวทำคาเฟ่สามารถมาได้เลย ดิฉันก็จะอยู่บ้านต้อนรับนี่แหละแต่ถ้าเดี๋ยวถ้าพระสึกแล้วถ้ายังไงถ้าเขาจะมาอยู่ด้วยหรือจะอยู่หรือไม่อยู่ดิฉันแบบแล้วแต่เขาเลยนะคะดิฉันไม่บังคับ แต่ว่าถ้าเขามาอยู่ด้วยดิฉันก็ให้เขาดูแลคาเฟ่ ให้เขาดูแลคาเฟ่ช่วยกันดูแลเป็นบาเลต้า ทำงานอยู่บ้านสบายสุดค่ะไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบตาลีตะเหลือกตื่นเช้าอยากตื่นตอนไหนก็ตื่น นะสมมติว่าเขาตื่นอ่ะสิบเอ็ดโมงทานข้าวเที่ยงก็ออกมาคาเฟ่มาเป็นบาริสต้านู่นนี่นั่น แล้วก็ถ้าเดี๋ยวเขาจะแบบอยากจะไลฟ์ขายเสื้อขายอะไรของเขาก็ ไลฟ์ขายเสื้อขายอะไรของเขาดิฉันก็จะทำให้เขา ทำห้องไลฟ์สดให้เขาไลฟ์ขายเสื้อขายอะไร นี่โรงงานนี่แหละจะมีห้องไลฟ์ห้องไลฟ์ห้องไลฟ์สดถ้าเขาจะหารายได้เสริมอ่ะ ให้ทำงานอยู่บ้านค่ะให้ทำงานอยู่บ้าน นะให้ทำงานอยู่บ้านไอเดียไอเดียนะคะ อยากให้ทำงานอยู่บ้าน ต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันอีหมูมึงก็จะมาดราม่าทำไมล่ะมันก็ไม่ไม่เหมือนกันหรอกกูก็ไม่ใช่ลูกคนรวยกูก็ลูกกรรมกรมึงจะมาบอกต้นทุนไม่เหมือนกันยังไงล่ะ กูก็ไม่ได้มีต้นทุนมากกว่ามึงหรอกตอนกูไปบวชกูไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว ตอนกูไปบวชเณรเนี่ยมึงคิดว่ากูมีเงินเป็นหลักล้านไปบวชหรือไง ไม่มีเงินเลย เงินที่จะเงินที่จะซื้อตั๋วรถทัวร์ขึ้นกรุงเทพยังไม่มีเลยต้องพลอยรถกระบะเข้าไปนะ นั่งท้ายรถกระบะเข้าไปพลอยเข้าไปเงินก็ไม่มีแม่ไม่ได้มีตังค์ให้เลยไปด้วยเงินศูนย์บาท